กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ช่อง พี เอ เอ็น จี สิบสาม รถดิน Channel ครับ ก็วันนี้มาอยู่กับเกม รถบัสอินโดนีเซีย ก็วันนี้จะมาสอนลง mod นะ ก็เป็น mod น่าจะเป็นรถคันใหม่นะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ mod ไว้ให้ หรืออาจจะไม่ทิ้งแล้วก็ไปหากันเอาเองครับ เพราะมันหาง่ายนะ ก็เป็นรถหกล้อ เอ้ยสิบล้อฮะ เป็นรถสิบล้อ อ่า เดี๋ยวตัดไปตอนที่ mod ลงแล้วก็แล้วกันฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ mod ได้ลงเสร็จแล้วนะ ก็เห็นไหมฮะ ก็มี mod ขึ้นมาแล้วนะ แต่อันนี้จะหาชื่อ mod ไม่เจอฮะ เราไม่ต้องไปแตกไฟล์ก็ได้นะ จะจะจะเป็นบางคันนะที่ต้องแตกไฟล์นะครับ ก็ถ้าไม่ต้องแตกไฟล์ก็ เดี๋ยวจะมีการอัพคลิปให้ดูเรื่อยๆนะ นี่เปลี่ยนรถได้เลย นี่ประมาณนี้เลยฮะ ทีมงานชัยนคร ชัยนครนะครับ อ่านชื่อผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ทีมงานชัยนคร ชัยนครนะครับ ก็เป็นลายประเทศไทยครับ แล้วก็มีเอ่อสติกเกอร์ที่กระจก แล้วก็มีทรงพระเจริญนะ สติกเกอร์ทรงพระเจริญ แล้วก็พระคุณพ่อแม่นะฮะ แล้วก็ประเทศไทย แล้วก็มีไฟ น่าจะเป็น อาร์ จี บี หรือเปล่าฮะ ไม่ทราบฮะ มีมิชลิน กระบะท้ายสามารถ น่าจะสามารถเปิดได้นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็กระจกเป็นกระจกนาซานะ ก็ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวเล็ก เอ่อ กี่ท่อเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกท่อ ก๋วยเตี๋ยวหกท่อ ท่อเล็ก แล้วก็หม้อใหญ่หนึ่งท่อ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยว่ามันจะรั่นแค่ไหน ก็คือวันนี้มาสอนลงมอด อ่ะ ถ้าเล่นแบบไม่หาเงิน มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่เคยสอนไปแล้ว สอนลงมอดเป็น อันนั้นเป็นรถบัส อันนี้เป็นรถหกล้อ คือเวลาเราเล่นถ้าสีเขียว หมายถึงว่าเล่นแบบ เล่นไม่ ใช้เงิน ถ้า สีฟ้าใช้เงิน สีม่วงไม่อ่าเล่นออนไลน์ แบบโนลงมอดหรือลงมอดก็ได้ อันนี้คือโนลงมอดนะ เอาสถานที่ใกล้ๆ ก็ได้ เดี๋ยววันนี้จะส่งนี่ ส่งไม่ไกลไม่ไกลกันมาก ก็ กดโก ไป แล้วก็มันก็จะดาวน์โหลดประมาณนี้ ก็อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะ ก็ ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์แล้วก็เน็ตด้วยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะพาชมนี่ กระจกก็จะมืดไปเลยนะ เป็นกระจกนาซา นะ เดี๋ยวนี่ฮะ เดี๋ยวคอยดูนะ ยกดำ ยกดำได้นะ ดำไม่มีอะไรฮะ น่าเสียดายว่า มันท้ายมันเปิดไม่ได้ ถ้าท้ายเปิดได้นี่คือจะโก้มากเลย ก็ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนเกียร์ก่อนนะ แต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสามช่า อ่า วิธีเปลี่ยนเกียร์ ขอดำลงก่อน วิธีเปลี่ยนเกียร์ จะเป็นเกียร์ออโต้ก็ เกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ยังไง กดมาที่อันนี้ฮะ จะเป็น รูปอันนี้ข้างๆดวงตา อ่า กดมา แล้วก็เลือกตรงกลาง แล้วก็ไปที่ เกียร์ มันสามารถปรับธรรมดา อ่า มีเกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดา มี เกียร์ธรรมดาแบบกดบวกกดลบ แต่ ที่แนะนำให้เอาเป็นกดบวกกดลบนะ มันจะสะดวก กระจกเป็นนาซาล้วนๆนะ ถอยหลังได้ เสียงถอย เสียงถอยนี่จะไม่ใช่เสียงถอยฮีโน่นะ เป็น เสียงถอยของอิซูซุ แต่ถ้า เสียง เสียงเครื่องเหมือนอยู่นะ ก็รถคันนี้มีแต่ลมนะ คันนี้มีหกเกียร์นะ แรงด้วย แรงไม่แรงก็ลองคิดดู เบรกยังเอาแทบไม่อยู่ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวติดข้างหน้านะ ข้างหลังไม่น่าติด ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวซิ่งนะ แต่มองไม่เห็นว่าไฟมันเปิดหรือเปล่า เดี๋ยว โอเคฮะ ไฟเลี้ยวซิ่งติดนะ มันเป็นหมอดมาแล้วก็ ตามจริงเป็นหมอดของ จี ที เอ ฮะ เป็นหมอด จี ที เอ แล้วก็เอามาแปลงเป็น หมอดบัสอินโดนีเซีย เอามาแปลงฮะ ก็เดี๋ยว ถ้า คลิป คลิปนี้ มีคนดูเยอะ เดี๋ยวจะคลิปหน้าจะมาเล่นให้ใหม่ แล้วก็เอา ลิงก์แล้วก็เอาหมอดมา แจกนะ คันนี้แรงนะ คันนี้น่าจะ แรงอยู่พอสมควรนะ ก็ปัดน้ำฝนด้วยนะ อันนี้คือไม้ปัดน้ำฝนมันบั๊ก ก็คือมัน ไม่สามารถเปิดได้นะ คือน่าจะผิด ขออภัยนะ เพราะว่าเกมนี้โฆษณาเยอะนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ก็ เดี๋ยว เอ่อ จะ คลิปนี้ถ้ามีคนดูเยอะ เดี๋ยวจะสอนลงมอด แบบเต็มๆในคลิปหน้า อ่ะ แล้วก็ทิ้งลิงก์มอดด้วย รถคันนี้มีหกเกียร์ แค่เกียร์สี่ก็แรงแล้ว เกียร์ห้านี้เอาไม่อยู่แล้ว เกียร์หกดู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  โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ เกม อี ที เอส สอง อาจจะได้เป็น คลิปถัดๆไปนะ ทำไมรถเหยียบไม่ไป อ๋อ เมื่อกี้ดึงเบรกมือเลยเนาะ อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมรถเหยียบไม่ไป ก็เกม อี ที เอส สอง อาจจะเป็นคลิปหน้าหรือว่าคลิปถัดๆไป เพราะว่าตอนนี้คือ คอมมัน มีปัญหา ฮะ ก็ขออภัยด้วยนะ ตอนนี้พวงมาลัยบั๊กนะแป๊บ คือคอมมีปัญหาแล้วเนี้ย อ่า ไม่ใช่ครับ ขออภัยด้วยฮะ โน้ตบุ๊กมันมีปัญหาแล้วนี้ คือ ตัวโปรแกรมมันค้าง คือเข้าอะไรมันค้างหมดก็เลย คิดว่า รอซื้อใหม่ ก็อาจจะเป็นหลังปีใหม่ของปีนี้ไปนะ ปีหกสี่ ก็จะเป็นปีหกห้านะ ก็ ช่องผมก็ยังคงคอนเซปต์คำว่ารถดินไว้อยู่นะ เพราะว่า อยากให้ แบบ เราคือช่องเรามันเป็นช่องที่เกี่ยวกับการลงมอดและนี้ ผมเป็นคนชอบรถ ผมเป็นคนชอบรถดินอยู่แล้ว แล้วก็ คือ ผม พอมาสร้างช่องก็เลยมาทำคำว่ารถดินก็นะ คอนเซปต์ พี เอ็น จี สิบเก้า รถดิน ถามว่าทำไมต้อง สิบเก้า เลขมงคลครับ เลขสิบเก้า อ่า ถ้า คนที่เคยดูคลิปก่อนๆ ก็จะเป็น สิบสาม อันนี้ สิบเก้า แล้ว คือภายในก็ ทำมาสวยนะ แต่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่อ่านเอาไปไว้ตรงนู้น ก็ภายในทำมาสวยนะ แต่มัน เวลาขับมันบั๊กภายในบั๊ก นะ ก็อาจจะดูไม่สมจริงนะ แต่ขออภัยด้วยนะ แล้วก็ขออนุญาตนะ ทีมงานพระนครนะ เออ ชัยนครนะ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ทีมงานชัยนครนะ ขออนุญาตเอารถ มาเล่นให้ ท่านผู้ชมดูนะ แล้วก็ นะ ขออภัยด้วย เพราะว่าเกมนี้โฆษณาเยอะมากฮะ คือเปลี่ยนแมปหนึ่งแมปหนึ่งก็โฆษณาเยอะ แล้วก็ ถ้า พรุ่งนี้ อาจจะเป็นคลิปนี้ลง แล้วก็ ไม่ก็วันนี้ฮะ คลิปนี้ลง วันนี้วันเสาร์นะ อัดวันเสาร์ อาจจะลงวันอาทิตย์นะครับ ก็เกม Free Fire ก็จะมาเล่นให้ดูนะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งและเลื่อนกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะ จะได้ไม่พลาด ชมคลิปใหม่ๆจากช่อง พี เอ็น จี สิบสาม รถดิน Channel นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ กดติดตามด้วย กดไลค์ด้วยก็ดี นะ ก็ มีมอดของทีมงาน Audio อยู่ ก็ เดี๋ยว ต้องดาวน์โหลดมอดมา ก็ถ้าอยาก ให้ ให้มอดของทีมงาน Audio ก็อย่าลืมกดไลค์นะ แต่เพลงอาจจะไม่มีฮะ อ่า อ่ารถติดแล้ว ยกดำ ไม่ออกไหม ก็ ไม่สามารถออกได้นะครับก็ ก็ต้อง ขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็ดูรถกันยาวๆเลยนะ หลังจบคลิป อ่านี่ นี่คนที่หนึ่ง ขออนุญาต รถจากทีมงานชัยนครนะครับ แล้วก็ มี สติกเกอร์นะ เดี๋ยว ปิดประตู ไม่รู้หมดหายหรือเปล่า หมดสติกเกอร์นะ อ่ะหมดหายจริงๆด้วย สติกเกอร์หายนะก็ มี ทรงพระเจริญแล้วก็ พระคุณพ่อแม่นะ อันนี้เป็น สติกเกอร์นะ มีไฟ อาร์ จี บี ด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่าขออภัยนะ อันนี้เป็น แต่ของ ประเทศน่าจะอินโดนะเนี่ยไฟก็จะติดแต่ว่ามันจะกระพริบน้อย แต่อันนี้ติดแน่ ด้านบนก็มีมิชลินติดไฟนะ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ ก็มีทรงพระเจริญนะ พระคุณพ่อแม่นะ แล้วก็มีประเทศไทยนะ เนี้ยมีไฟนะ ถ้า เปิดพามา อ่า เปิดพามาข้างอ่านี่นะพามา เนี่ยไฟเลี้ยวซิ่งนะ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายนะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้อาจจะได้ลงวันนี้เลยนะถ้าตัดทันนะครับ โอเคครับ